สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องนะคะ บ้านสุขสันต์นะคะในสัปดาห์ที่ สิบสอง กันนะคะ เรามาดูเรื่องความหมายและประโยชน์ของบ้านนะคะ มีอะไรบ้าง บ้านนะคะจะเป็นที่อยู่อาศัย เป็นที่พักอาศัย เป็นที่ทำกิจกรรมร่วมกันภายในครอบครัวนะคะ สมาชิกในครอบครัวนั้นมีอะไร มีใครบ้างคะ เช่น คุณพ่อ คุณแม่ เด็กๆ หรืออาจจะมีคุณตา คุณยาย มีพี่ มีน้องอยู่ด้วยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูลักษณะของบ้านนะคะ ลักษณะของบ้านนั้นนะคะ จะมีบ้านที่สร้างขึ้นจากฟางนะคะ บ้านลักษณะนี้นะคะ ในบ้านของเรามักจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ จะเห็นตาม คนที่เขาทำไร่ทำสวนอะไรอย่างนี้เนาะ ต่อไปค่ะ บ้านที่สร้างขึ้นจากไม้ค่ะ แล้วก็บ้านที่สร้างขึ้นจากปูนนะคะ อันนี้คือลักษณะบ้านของปัจจุบันของเรากันนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นลักษณะบ้านชั้นเดียวและสองชั้นนะคะ ส่วนประกอบของบ้านนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยหลังคาบ้านค่ะ ตัวบ้านนะคะ หน้าต่างและประตูใช่ไหมคะ หลังคาบ้านนะคะ มีไว้ทำอะไรคะเด็กๆ มีไว้ ป้องกันแสงแดด ป้องกันฝนใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็ตัวผนังบ้านนะคะ แล้วก็หน้าต่าง หน้าต่างมีไว้ทำอะไรคะ เปิดเพื่อให้เราได้รับลมหรือรับแสงสว่างนะคะ ส่วนประตูมีไว้สำหรับเดินเข้าออกบ้านใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ห้องภายในบ้านนั้นมีห้องอะไรบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ ห้องน้ำนะคะ ก็คือห้องที่เด็กๆเข้าไปอาบน้ำนั่นเอง หรือทำธุระส่วนตัวนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ห้องครัวมีไว้ทำอะไรคะเด็กๆ มีไว้ทำกับข้าวนะคะ ห้องนอนนะคะ มีไว้นอนนะคะ ต่อไปค่ะ ห้องนั่งเล่นนะคะ มีไว้สำหรับนั่งเล่นทำกิจกรรมร่วมกันในบ้านนะคะ อาจจะเป็นการดูทีวีร่วมกันนะคะ อ่านหนังสือร่วมกันอย่างนี้ก็ได้ค่ะ มาดูการรักษาทำความสะอาดบ้านของเราบ้างนะคะ เมื่อเราอยู่บ้านของเราแล้ว เราก็ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ปัดฝาดเช็ดถูทำความสะอาดบ้านของเรานะคะ ห้ามทำบ้านเลอะเพราะคุณพ่อคุณแม่ทำงานมาเหนื่อยแล้วนะคะ ใช้ไม้ฝาดนะคะ ใช้ในการฝาดพื้นเห็นไหมคะอ่าใช้ที่โกยขยะค่ะใช้ไม้ถูพื้นเห็นไหมคะสำหรับถูพื้นเช็ดทำความสะอาดนี่นะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะมาดูพื้นที่และบริเวณรอบบ้านนะคะ พื้นที่และบริเวณรอบบ้านหมายถึงข้างนอกบ้านเราอะค่ะ มีอะไรบ้างคะอ่าเช่นมีสนามหญ้า มีต้นไม้ใช่ไหมคะ มีรั้วบ้านใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะเรียกว่าบริเวณรอบบ้านของเด็กๆนะคะะวันนี้นะคะคุณครูแนนขอจบการเรียนการสอนหน่วยที่ สิบสอง บ้านสุขสันต์กันเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในการเรียนวันต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ